ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ กาเซมิโร่คัมแบ็กคุมกลาง คาด 11 ผู้เล่นตัวจริงแมนยูพบแมนซิตี้ คืนวันอาทิตย์นี้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ชนะคู่แข่งแบบหืดจับมา 3 เกมติดรวมทุกรายการ มีโปรแกรมสุดสำคัญในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยจะเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดทำศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่ปรับร่วมเมือง ที่จำเป็นต้องทำคะแนนไล่บี้ท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมจ่าฝูง และนี่คือชุด 11 ผู้เล่นตัวจริงในระบบ 4-2-3-1 ที่กุนซือเอริค เทน ฮากน่าจะเลือกใช้งานในนัดนี้ อ้างอิงจากเว็บไซต์ unitedinfocus.com ผู้รักษาประตู อังเดร โอนาน่า ผลงานดีขึ้นและดูมีความมั่นใจมากขึ้นในระยะหลัง คงได้รับโอกาสจากเทนฮากต่อไป แบ็กโฟ ดิโก้ ดาโล ราฟาแอล วาราน แฮร์รี่ แม็กควาย เซคิโอ รีกิลอน เทนฮากคงไม่ปรับแผงหลังจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เปิดบ้านเชือด FC โคเปนเฮเกน 1-0 ช่วงกลางสัปดาห์ ถึงแม้อารอน วาน-บิสซาก้าอาจฟิตทันกลับมาเป็นตัวเลือกในตำแหน่งแบ็คขวาก็ตาม คู่กลางรับกาเซมิโร่ โซฟิยาน อัมราบัต เกมใหญ่แบบนี้เชื่อว่ากาเซมิโร่จะถูกส่งลงสนามตั้งแต่วินาทีแรกแน่นอน หากเจ้าตัวผ่านเช็คความฟิต โดยจะลงเล่นกลางรับคู่กับอัมราบัต 3 ตัวรุกบรูโน่ แฟร์นันเดส เมสัน เมาท์ มาคัส แรชฟอร์ด อันโตนี่น่าจะถูก drop จากทีมตัวจริงหลังได้รับโอกาสต่อเนื่อง แต่ผลงานยังไม่ค่อยดี ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ที่แฟร์นันเดสจะถูกจับไปเล่นฝั่งขวาแทน และให้เมาท์สตาร์ตตัวจริงในบทบาทกลางรุก ส่วนด้านซ้ายเป็นแรชฟอร์ดเหมือนเดิม หน้าเป้าราสมุส ฮอยลุน ถึงแม้ปืนฝืดทำประตูไม่ได้มา 3 นัดติด แต่ยังไงก็เป็นตัวเลือกแรกสำหรับเทนฮากแน่นอน แมนยูพบแมนซิตี้ 3 จุดปะทะเดือดต้องจับตาศึกพาเมืองแมนเชสเตอร์ แฮร์รี่ แม็กควายจะไหวไหมในการรับมือเออร์ลิง ฮาแลนด์ เปิด 3 จุดปะทะสำคัญศึกพาเมืองแมนยูไนเต็ดพบแมนซิตี้วันอาทิตย์นี้ เอริค เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะนำทัพปีศาจแดงเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่ปรับร่วมเมือง ที่นำมาโดยเป๊ป กวาร์ดิโอลายอดกุนซือชาวสเปนิชในศึกพรีเมียร์ลีกคู่บิ๊กแมตช์ประจำวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคมนี้ 22:30 น.ตามเวลาประเทศไทย แฟนบอลทั่วโลกต่างให้ความสนใจกับเกมนี้ และนี่คือ 3 จุดปะทะเดือดในสนามที่อาจตัดสินเกมผ่าเมืองออกหน้าไหน 1. แฮร์รี่ แม็กควายปะทะเออร์ลิง ฮาแลนด์ แฮร์รี่ แม็กควายปรากำลังทีมชาติอังกฤษกลับมาเป็นตัวจริงให้กับแมนยูไนเต็ดในช่วงหลัง แถมยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วย ขณะที่เออร์ลิง ฮาแลนด์ก็ยังคงเป็นกองหน้าคนสำคัญของแมนซิตี้ โดยฤดูกาลนี้ยิงในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 9 ประตูนำเป็นดาวซัลโว และเพิ่งทำ 2 ประตูช่วยให้เรือใบสีฟ้าบุกไปเอาชนะยังบอย 3-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มเมื่อวันพุธที่ผ่านมา หากแมนเต็ดต้องการเก็บคะแนนจากนัดนี้ก็ต้องพยายามหยุดความอันตรายของหัวหอกทีมชาตินอร์เวย์ให้ได้ และแม็กควายก็ต้องรับมือให้อยู่ รวมทั้งไม่ก่อความผิดพลาดด้วย 2. โซฟิยาน อัมราบัตปะทะฮูเลียน อัลวาเรส โซฟิยาน อัมราบัตน่าจะต้องลงทำหน้าที่กองกลางตัวตัดเกมให้กับแมนเต็ดหลังยังไม่แน่ว่ากาเซมิโร่จะสมบูรณ์พอลงสนามได้หรือไม่ อัมราบัตจะต้องมารับมือกับฮูเลียน อัลวาเรสซึ่งเป็นนักเตะที่เล่นบอลฉลาดและทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยมโดยฤดูกาลนี้ยิงในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว7ประตู ถ้าอัมราบัตสามารถจัดการอัลวาเรสได้อยู่หมัดก็จะทำให้เกมรุกของแมนซิตี้ลดความอันตรายไปได้เยอะแต่ถ้าพลาดให้กับดาวเตะอาร์เจนไตน์ก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้แมนเต็ดพ่ายคาบ้านได้เหมือนกัน 3. ลาสมุท ฮอยลุนปะทะรูเบน ดิอาส ราสมุท ฮอยลุนกองหน้าแมนเต็ดยังควานหาประตูแรกในพรีเมียร์ลีกกับปีศาจแดงไม่ได้เลยหลังยิงไปได้2ประตูในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เกมนี้ฮอยลุนจะได้มาดวลกับรูเบน ดิอาสเซนเตอร์แบ็กคนเก่งของแมนซิตี้ ทำให้น่าจับตามองอย่างมากว่าหัวหอกทีมชาติเดนมาร์กจะสามารถเอาชนะคู่แข่งเข้าไปทะลวงตาข่ายได้หรือไม่ แฮร์รี่ เรดแนปอดีตกุนซือชื่อดังฟันทิ้งโอกาสคว้าชัยชนะในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ปีศาจแดงมีคิวเปิดบ้านรับมือเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์นี้โดยเกมจะคิกออฟเวลา 22:30 น.ของประเทศไทย ระยะทางระหว่าง2สโมสรในเมืองแมนเชสเตอร์ห่างกันไม่ถึง5ไมล์แต่ในแง่ของคุณภาพตอนนี้พวกเขาห่างกัน100ไมล์ และหากว่าสิ่งนี้ยังไม่น่ากังวลใจมากพอสำหรับยูไนเต็ดแนวทางที่พวกเขากำลังเดินไปเป็นช่องว่างที่ผมมองว่าจะยิ่งกว่าขึ้นไปเรื่อยๆ ผมรู้ว่าผมเคยฟันธงไว้ว่าพวกเขาอาจมีลุ้นแย่งแชมป์อย่างจริงจังในฤดูกาลนี้แต่คุณก็สามารถลืมมันไปได้เลย พวกเขาจะโชคดีมากหากว่าจบในอันดับใกล้เคียงกับท็อปโฟร์แต่แค่นี้ก็ยังยากมากเลยนะ ดังนั้นในเกมที่ซิตี้บุกเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดในวันนี้มันมีผลลัพธ์เดียวที่ผมมองเห็นอย่างแน่นอนบุกคว้าชัยชนะและคว้าชัยชนะได้แบบง่ายๆด้วย คริสตันกูรูอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษทำนายผลการแข่งขันบิ๊กแมตช์ประจำวันอาทิตย์แมนเชสเตอร์ซิตี้จะบุกถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ขาดลอยถึง 5-1 พรีเมียร์ลีกนัดสำคัญสัปดาห์นี้ปีศาจแดงลุ้นคว้าชัย 4 เกมติดทุกรายการเปิดบ้านทำศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้กับเรือใบสีฟ้าซึ่งต้องการแต้มเกาะกลุ่มหัวตาราง ฤดูกาลที่แล้วเจอกันในโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นทีมของเอริค เทน ฮากเฉือน 2-1 อย่างไรก็ตามซัตตันคิดว่าผลการแข่งขันแบบนั้นจะไม่เกิดขึ้น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นเกมโต้กลับได้ดีมากและสไตล์ของพวกเขาเหมาะกับการรับมือแมนซิตี้อดีตกองหน้าเชลซีแสดงทัศนะกับ BBC แต่ขณะเดียวกันคุณภาพของยูไนเต็ดอยู่ในระดับธรรมดามากและเราต้องมองข้ามผลสกอร์ 3 นัดหลังสุดซึ่งพวกเขาชนะแบบไม่น่าประทับใจ ตรงกันข้ามกับซิตี้ที่ดูเหมือนว่าไม่ช้าก็เร็วจะต้องถล่มประตูใครสักคนและวันอาทิตย์นี้เป็นโอกาสอันดีให้พวกเขากลับคืนสู่ฟอร์มที่ดีที่สุดแบบไร้ความปราณี มีคำถามก่อนเริ่มฤดูกาลว่ายูไนเต็ดเข้าใกล้ซิตี้มากแค่ไหนแต่จากที่เราเห็นตอนนี้ทั้งสองทีมยังห่างไกลอีกเป็นไมล์และผมคาดว่าเกมวันอาทิตย์นี้จะเป็นเครื่องพิสูจน์ ผมอาจให้ยูไนเต็ดยิงได้สักประตูเพราะอันตรายในเกมโต้กลับของพวกเขา แต่ยังไงก็ตามซิตี้สมควรคว้า 3 แต้มแบบสบายๆ มีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เกิดกระแสแง่ลบเกี่ยวกับฟอร์มของเออร์ลิงฮาแลนด์ในฤดูกาลนี้ แต่ผมไม่เห็นด้วยอย่างสิ้นเชิง เพราะเขายังยิงประตูเพียบ และยังเป็นดาวซัลโวด้วยจำนวน 9 ประตู พรสวรรค์ของฮาแลนด์นั้นเหลือเชื่อ และคงน่าแปลกใจหากเขาไม่ได้แสดงมันออกมาแบบยิ่งใหญ่ในเกมนี้ ผมขอทำนายว่าซิตี้จะบุกชนะ 5-1 แมนยู 2 แมนซิตี้ 9 ทีมยอดเยี่ยมลูกผสมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้สื่ออังกฤษจัดทีมยอดเยี่ยมลูกผสมแมนเต็ดและแมนซิตี้ก่อนดวลกันในวันอาทิตย์นี้ มีแข้งปีศาจแดงติดแค่ 2 คนเท่านั้น ขณะที่เรือใบสีฟ้ากดไปถึง 9 คน เอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะนำทัพปีศาจแดงเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาในศึกพรีเมียร์ลีกนัดดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์วันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคมนี้ 22:30 น.ตามเวลาประเทศไทย ขณะที่เดอะซันสื่ออังกฤษได้จัดทีมยอดเยี่ยมลูกผสมของแมนเต็ดและแมนซิตี้โดยมีนักเตะปีศาจแดงแค่ 2 รายเท่านั้นที่ติดทีมได้แก่บรูโน่ แฟร์นันเดสและมาร์คัส แรชฟอร์ดทีมยอดเยี่ยมลูกผสมของแมนเต็ดและแมนซิตี้ในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเอแดร์ซอนจากแมนซิตี้กองหลังคลายวอลเกอร์แมนซิตี้จอห์นสโตนแมนซิตี้รูเบน ดิอาสแมนซิตี้ยอสโก กวาดิโอแมนซิตี้ กองกลางบรูโน่ แฟร์นันเดสแมนยูไนเต็ดโรดี้แมนซิตี้ฮูเลียน อัลวาเรสแมนซิตี้ กองหน้าฟิลโฟเดนแมนซิตี้เออร์ลิงฮาแลนด์แมนซิตี้มาร์คัส แรชฟอร์ดแมนยูไนเต็ด ทิมเชอร์วูดอดีตนักเตะทีมชาติอังกฤษเชื่อว่าเอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดค้างคำขอโทษให้กับแฮร์รี่แม็กควายภายหลังเดอะคอนเทนต์ครีเอเตอร์โชว์ฟอร์มอันร้อนแรงในช่วงที่ผ่านมา ปรากำลังทีมชาติอังกฤษผู้ซึ่งเกิดใหม่จากกองเถ้าถ่านทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมใน 2 เกมที่ผ่านมาหลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักก่อนหน้านี้และซอแววหมดอนาคตกับทีม แต่จากวิกฤตของสโมสรแม็กควายฉวยโอกาสนี้เป็นโอกาสให้กับตัวเองหลังโชว์ฟอร์มสุดแข็งแกร่งในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดก่อนจะกลายเป็นฮีโร่โขกประตูชัยเหนือ FC โคเปนเฮเกนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อชะตาให้ทัพปีศาจแดงยังมีหวังเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายอีกครั้ง ทางด้านทีมเชอร์วูดได้ออกมายกย่องความเป็นนักสู้ของแม็กควายหลังตัดสินใจอยู่เพื่อพิสูจน์ตัวเองให้กับทีมพร้อมเชื่อว่าเอริค เทน ฮากติดค้างคำขอโทษให้กับกองหลังรายนี้ แม็กควายถูกบีบให้ออกจากทีมคุณเห็นได้จากวิธีการที่ผู้จัดการทีมพยายามทำแต่เขาไม่ต้องการออกจากสโมสรเขาอาจจะมองไปรอบๆห้องแต่งตัวแล้วเห็นว่านักเตะคนอื่นในตำแหน่งเดียวกันกับเขานั้นสม่ำเสมอมากแค่ไหนก่อนจะตัดสินใจและในตอนนี้เขาก็ได้โอกาสลงสนาม ในฐานะผู้จัดการทีมเมื่อคุณมีนักเตะแบบแม็กควายที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองและพร้อมทุ่มเทเต็มที่ในสนามคุณต้องจัดการกับเรื่องนั้น ปัญหาคือเมื่อมีนักเตะที่ไม่พร้อมลงสนามและพวกเขาอยากเรียกความฟิตให้ได้ 110% ในการลงสนามทุกเกมที่พวกเขาเล่นแต่เรื่องแบบนี้มันไม่มีทางเป็นไปได้ผมว่าต่อจากนี้เขาจะได้ลงสนามมากขึ้นและผมคิดว่าเอริค เทน ฮากติดค้างคำขอโทษให้เขา ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าขั้นตอนของการซื้อหุ้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเซอร์จิมแรดคลิฟจะเรียบร้อยภายในสิ้นปี 2023 เจ้าของและผู้ก่อตั้งอิเนออสบรรลุข้อตกลงซื้อหุ้นปีศาจแดง 25% ที่ 1.4 พันล้านปอนด์หลังจากที่ชีคยัสซิมบินฮามัดอัลธานีถอนตัวไป จากรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุว่าขั้นตอนการซื้อหุ้นของเซอร์จิมจะเรียบร้อยภายในปี 2023 ซึ่งมีการเปิดเผยว่าเจ้าตัวจะทำหน้าที่ตัดสินใจด้านกีฬาของสโมสรทั้งหมด คาดกันว่ามหาเศรษฐีชาวอังกฤษจะไม่น่าแสดงตัวที่โอลด์แทรฟฟอร์ดจนกว่าจะถึงฤดูกาลหน้า แม้จะมีรายงานว่าแรดคลิฟกระตือรือร้นที่จะเดินเรื่องการเสริมทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ